สวัสดีครับ พนมมาศ เคเบิลเน็ตเวิร์กทีวี สาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น ชมรมสื่อสารมวลชนจังหวัดอุตรดิตถ์จัดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชน เจน แซด ปลอดบุหรี่ ด้านชมรมสื่อสารมวลชนอุตรดิตถ์จัดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชน เจน แซด ปลอดบุหรี่ ที่ห้อง To Be Number One โรงเรียนอุตรดิตถ์โดยมีนายธีรวัฒน์วุฒิคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเยาวชน เจน แซด ปลอดบุหรี่ โดยมีนางสาววรัญญาจันอุดม ประธานชมรมสื่อสารมวลชนอุตรดิตถ์พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาชิกชมรม และนักเรียนจากโรงเรียนอุตรดิตถ์ โรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณี โรงเรียนละแปรศรีวิทยา จำนวน หกสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรม โดยการจัดกิจกรรมในวันนี้ เยาวชนเป็นวัยที่สามารถพัฒนาให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไป ดังนั้นหากเยาวชนห่างไกลจากบุหรี่และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ก็จะเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพ เป็นที่พึ่งประสงค์ของสังคมและประเทศชาติ ชมรมสื่อสารมวลชนอุตรดิตถ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชน ในเรื่องดังกล่าว จึงได้ร่วมมือกับมูลนิธิเพื่อการไม่สูบบุหรี่ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ แกนนำเยาวชนเจนแซดปลอดบุหรี่ขึ้น เพื่อให้แกนนำเยาวชนดังกล่าว เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนทั่วไป ในการไม่สูบบุหรี่ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่างๆ รวมทั้งเป็นกำลังสำคัญ ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โทษและพิษภัยของบุหรี่ ทั้งที่ได้รับโดยตรง หรือทางอ้อมนอกจากนั้น นางสาวมนัสยาสมเก๋ To Be Number One Idol ปี ห้า เป็นตัวแทนของนักเรียนที่เข้ารับการอบรม อ่านหนังสือแสดงพลังเจนแซด เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกด้วย
เป็นที่สนใจของเยาวชนทั่วไป เช่น การจัดรายการวิทยุกระจายเสียง การสร้างสื่อโซเชียลมีเดีย และการป้องกันชนเจนแซดปลอดบุหรี่ จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งประกอบด้วยนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอขอบคุณชมรมสื่อสารมวลชนอุตรดิตถ์
ด้านงานมหกรรมสืบสานการค้าเชื่อมโยงสายใยลุ่มน้ำน่านโขงสารวินที่จังหวัดอุตรดิตถ์สร้างความสัมพันธ์ความร่วมมือทางการค้าและมิตรภาพอันดีระหว่างกลุ่มจังหวัดและมิตรประเทศในภูมิภาค เมื่อวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธีเปิดงานการแสดงและจำหน่ายสินค้าสืบสานการค้าเชื่อมโยงสายใยลุ่มน้ำน่านโขงสารวินณบริเวณลานซุ้มประตูเมืองลับแลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีผู้แทนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผู้แทนจากสหภาพเมียนมาผู้แทนจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งซึ่งประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลกตากสุโขทัยเพชรบูรณ์และอุตรดิตถ์ร่วมงานเป็นจำนวนมากพร้อมชมการจัดแสดงสินค้าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างและประเทศเพื่อนบ้านนิทรรศการศิลปะพื้นเมืองและนวัตกรรมทางการเกษตรการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเอกลักษณ์อำเภอลับแลการแสดงของศิลปินนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับชาติ การจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดสินค้าอุตสาหกรรมสินค้าเกษตรโอท็อปหัตถกรรมทั้งเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดอุตรดิตถ์และกลุ่มจังหวัดต่อเครือข่ายทางเศรษฐกิจทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้านเชื่อมโยงการค้าสู่การท่องเที่ยวสร้างองค์ความรู้ในการพึ่งพาตนเองและนวัตกรรมการพัฒนาทางการเกษตร
แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาให้การต้อนรับคณะ ที่มาเยือนจากสปป.ลาวและก็สหภาพเมียนมาในวันนี้นะครับ ซึ่งเราได้ร่วมมือกันในการที่จะจัดงานมหกรรม เป็นการสืบสานนะครับการค้ารวมถึงเชื่อมโยง สายใยซึ่งเรามีความผูกพันกัน นะครับในสุวรรณภูมิ ผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับทั้งสามประเทศ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งจัดโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลแก่สถานศึกษา นายอมรศักดิ์ปิ่นทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดการดำเนินกิจกรรมขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลแก่สถานศึกษาและในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาภายใต้ชื่อโรงเรียนสุจริตและเขตสุจริตโดยมีผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่งในฐานะหน่วยงานทางการศึกษาพิจารณาเห็นว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามีหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์และให้บริการทางการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งคนดีและเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพผู้เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณและอุดมการณ์ของความเป็นครูเป็นผู้มีศีลธรรมละเว้นความชั่วทั้งปวงและตั้งตนอยู่ในธรรมะคือการกระทำแต่สิ่งที่ถูกต้องและเป็นความดีงามมีจิตสำนึกในด้านจริยธรรมประกอบกับต้องยึดหลักในค่านิยมหลักของมาตรฐานจริยธรรมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ เก้า ประการตามที่ผู้ตรวจราชการเสนอแนะคือการยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมการมีจิตสำนึกที่ดีซื่อสัตย์สุจริตและรับผิดชอบดังนั้นเพื่อในการปฏิบัติงานของราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลผู้เรียนและประชาชนมีความเชื่อถือศรัทธาพดุงเกียรติและศักดิ์ศรีของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ดีจึงต้องกำหนดประมวลจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้การปฏิบัติงานที่จะบริหารและการจัดการศึกษาในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบให้ได้คุณภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่สังคมต่อไป ชัชวาลนวลแบนและณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าวโกเมศช่วยบุญรายงานสวัสดีครับ